กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะผมวันนี้ก็พบกับผมนะฮะนาเพชร Hercules Fishing อีกครั้งนะผม ก็ตอนนี้มา ถึงหมายแล้วนะครับผมก็ มากับชุดเล็กๆนะฮะ กับ Daiwa Alpha นะฮะ SVTW นะฮะแล้วก็คัน ดิโต้นะครับผม weight 84นะครับผม ก็ เป็นคัน อาวุธข้างกายเลยนะฮะก็ไปติดตามชมครับผมว่าจะมีผลงานให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะฮะไปครับผมนานะลุยฮะ ไม่ทันเตะนะครับผมพี่ชายผมได้ปลาแล้ว วันนี้ก็ นี่ฮะจะลองเหยื่อตัวใหม่นะฮะยังไม่ให้เห็นหน้า ก็ไปติดตามชมกันว่า จะมีตัวหรือเปล่า ใหญ่ปะ หลุดเหรอ ได้ตัวปะ
เยอะว่าแล้วตะขอเล็กแน่เลยชอบหลุด
ไหนวะ
ต้องงัดออก
นี่ฮะนะ นี่ เรียบร้อยหนึ่งตัวมันลงไปแล้วเนาะ ตัวแต้มแรกแล้วฝนไปปล่อยด้วยนะ แล้ววันนี้ก็ไม่มีคนวางขายนะฮะ น่าจะมีตัว ปลาน่าจะไม่ค่อยตื่นนะ เพราะปกติคนวางขายเยอะมากนะ อ่างเขาปิดไม่ให้วางขายเลยนะ คนก็จะเงียบๆ ปลานิลเยอะมากเลยนะ เสื่อมเท้าผิดคู่มา มันกัดมุมนี้ตัวนึงฮะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ เหยื่อ3 เซน น้ำหนัก5 กรัม ตีอัดป่า เดี๋ยวมาเทส การกันสว่างนะ <coughs> นี่ หมายสวยๆคนวางข่ายเขา ลอกไว้ให้พวกผมตี ส่องไปเร็วนะ ลองนี้สวย อุ้ย ไม่โดน กัดไม่โดนนั่นนะกัดติดขอบป่าเลย มันอยู่ เรียบร้อยแต้มแรก โอ้โหเฮียติดอีก ขึ้นมายาวเลยนะ ปลาอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ เบ็ด2 โอนะนะไอเบ็ดเบอร์2นะ โอกาสหลุดง่ายมาก แล้วปลาช่อนมันไม่ค่อยดิ้นนะ ปลามันไม่ดิ้น นะฮะแต้มแรกนั้นนะสายสวยนะฮะต้องลงแววนี่เปียก ครึ่งขาเลย เดี๋ยวไปติดตามชมตัวต่อไปครับผมนะน่าจะมีเฮครับวันนี้ ยังไม่ถึง20 นาทีแล้วฮะตัวแรกแต้มแรกมาแล้วไปลุยต่อ ย้ายไปฝั่งนู้นกันครับ ต้องขับรถไปเนี่ย เดินไปบ่ได้ ลก คักครับ นี่นะฮะได้อีกตัวนึงละ ปลามันกัดเราไหม
โอ้โหเนี่ยโอ้โห ต้นระเวงเลย
กี่ตัวแล้วนะ
สาม
ตรงนี้เหรอ
ไปต่อนี่แหละ
ข้ามไปฝั่งนู้นเด้อ มาละ นี่หมายเด็ดเลยผมบอกเลยตรงเนี้ย ผมเลยว่าโคตรเด็ด เรียบร้อยแล้วนะ ผมบอกแล้วหมายเด็ดตรงเนี้ย นี่ฮะหมายเด็ด นี่ฮะ แต้มที่สอง เรียบร้อยแล้วนะ ต้องเดินไปเอานะ ตัวที่สามครับผม ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวมุมกล้องมันต่ำเกิน เรียบร้อยแล้วนะ บอกแล้ว โล่งๆไม่รกๆชอบฮะปลา นี่ฮะ บอกเลย น่าจะเป็นโล บอกแล้วฮะลกๆไม่ฮะใหญ่ๆชอบ นี่ฮะนะ ก็ ตัวที่สามนะฮะ ไซส์สวยๆเลย ถ้าอ้วนๆนะก็น่าจะเป็นโลอะ นะตัวที่3กับยางแซบเวอร์เต็มปากครับผม น่าจะ ดันโลตัวนี้ ติดตามชมตัวที่4ครับผมไม่รู้จะเป็นปลาช่อนหรือปลานิลเพราะว่าผมว่าจะไปตีปลานิล <laughs> แล้วเจอกัน ตัวต่อไปฮะไปฮะลุย ลองดู มุมนี้กันบ้างครับ มีตัวกัดนะ กัดไม่โดนฮะ กัดแล้วมันติดไม้พอดี ย้ำเรื่อยๆครับ กัด มีตัวนั่นน่ะ เราไกลไว้ก่อน อย่าไปตีใกล้มันเกินนะ มันเข้าไปข้างในแล้ว เราย้ำเรื่อยๆไม่รู้จะมากัดอีกหรือเปล่า ตัวใหญ่ด้วยนะ ก็สวัสดีครับนาก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะผมก็ตอนนี้น่าจะทุ่มกว่าแล้ว ยังไม่มืดเลย ก็ตอนนี้ผลงานรวมก็ได้7ตัวนะผม ผมได้3ตัวพี่ผมได้4ตัวนะก็ เดี๋ยวจะถ่ายผลงานรวมให้ดูนะผมก็ จะก่อนจะจากกันไปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้าเพชรด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ